เอาล่ะคราวนี้มาดูนะครับในสไตล์ของ karambit ในกรณีที่เราถือ karambit นะครับ อ่ะอ่ะลองดู นะครับ อันนี้ใส่ซองมาเรียบร้อยนะครับ มีความปลอดภัยนะซองที่ใช้ควรเป็นซองหนังนะ ของมีคมเนี่ยควรใช้คู่กับซองหนังนะครับเพื่อความสวยงามและก็เพื่อความปลอดภัยเอาละการจับการถือ karambit นะครับในเบื้องต้น ให้โฟกัสที่หนึ่งข้อแรกนะครับหนึ่งข้อแรกถ้ามันลึกเกินไป การบังคับการจับก็จะไม่สะดวกนะครับแล้วก็อาจจะเข้าสู่พื้นที่ของ นะใบมีดได้เพราะฉะนั้นนิ้วเราอาจจะหักได้ด้วยถ้าหากว่าเจอคู่ต่อสู้เก่งๆนะครับนะนิ้วเราอาจจะหักได้เพราะฉะนั้นให้โฟกัสที่ นะข้อแรกนะครับข้อแรกเท่านั้น นะเพราะนั้นสอดเข้าไปหลวมๆอย่างนี้นี่คือการจับ karambit นะครับที่มันสะดวกแล้วฝึกใช้ให้มันชินนะครับฝึกใช้ให้ชิน นะฝึกใช้ให้ชินนะครับ เวลาเราใช้อ่ะโอเคนะครับ จับอย่างนี้ นะครับเวลาจับอาวุธนะครับให้จับลักษณะนี้ นะคีบอย่างนี้นะครับและใส่นะครับอ่าเพื่อความสะดวกอ่าเมื่อกี้ผมคีบมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้ต้องการ present ให้เห็นชัดๆเฉยๆแต่เวลาเราจับเราถือจริงเห็นไหม คีบอย่างนี้หนีบนี้ นะครับแล้วเอานิ้วสอดเข้าไป เพียงแค่หนึ่งข้อแค่นี้พอ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการนะใช้งานไม่ว่าจะเป็นลักษณะเกี่ยว เฉือน นะครับเป็นต้น ดังนั้นอ่ะโอเคอันดับแรกอันนี้คือในส่วนของการกริปนะ ถือแบบกระชับก็อย่างนี้นะครับ เวลาเราจะใช้นะครับเราก็ถือแค่สองนิ้ว อย่างนี้แล้วสวมเข้าไป ให้ได้เพียงแค่ข้อเดียวนะครับแค่ข้อเดียวก็พอ เพื่อให้มันสะดวกต่อการใช้งานนะครับและก็การ ปลด นะครับการเปลี่ยนการจับการถือของเราเป็นต้นเอาละ ทีนี้ในส่วนของการ การถือก็ไม่ต่างอะไรกับมีด dagger หรือมีดใบตายทั่วไปนะครับไม่ไม่ต่างอะไรกัน ทุกอย่างนะครับของมีคม นะครับเราควรโชว์นะครับนะเราควรโฟกัสว่าคมและปลายนะครับให้ชี้ไปหาเป้าหมาย นะครับแต่เวลาอยู่ในกล้องนี้นะมันจะไม่ไม่เห็นนะครับไม่เห็น ไม่เห็นสักเท่าไหร่เพราะว่ามันบางมีดมันบางนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แค่ถือโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ เห็นไหมตั้งการ์ดให้ดีเมื่อเข้าโหมดต่อเมื่อเข้าโหมดต่อสู้เมื่อไหร่นะครับเมื่อเข้าโหมดต่อสู้เมื่อไหร่ ฝึกเล่นให้ชินนะครับเมื่อเข้าโหมดต่อสู้เมื่อไหร่ทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมนะครับหายใจลึกๆทำตัวให้มันผ่อนคลาย เนี่ยอันนี้ผมนั่งบังเอิญว่ากำลังนั่งนะ present พวกเราหลายๆคนนะครับก็อาจจะควง karambit ได้คล่องนะครับได้คล่องกว่าผม <coughs> ผมเน้นการใช้งานนะครับในส่วนของ การโชว์อะไรต่างๆพวกนี้ไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่นะครับดังนั้น เวลาเราใช้นะครับในส่วนของ ของมีคมพวกนี้ต้องหัดฝึกใช้ให้มันคุ้นชินแล้วก็ใช้ให้มันถูกต้องนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายในส่วนของ karambit เนี่ยจริงๆก็ใช้ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายสำหรับมือใหม่อ่ะแต่หลักการง่ายๆครับ นะครับเวลาจะหยิบจะจับโอเคเวลาดูเวลาคลิปเห็นไหมคืออย่างนี้นะครับแล้วเวลาจะใช้เข้าสู่โหมด ของการสอดก็หนีบด้วยสองนิ้วนี้สอดเข้าไปให้ได้หนึ่งข้อ ไม่ควรเลยหนึ่งข้อแรกนะครับแค่นั้นนี่คือในส่วนของ การใช้แล้วก็ตั้งการ ใช้ให้ชินนะครับฝึกวิธีใช้นะครับ นะ เวลาเราใช้มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติเมื่อผิดพลาดนะครับ นะก็จะได้แก้ไขเป็นนะครับนี่คือในส่วนของ karambit นั่นเอง โดยส่วนตัวของผมนะครับ ความชอบส่วนตัวของผมเนี่ย ผมมักผมจะชอบมีดใบตายมากกว่านะครับนะมีด dagger มากกว่า มากกว่า karambit นะครับเพราะอะไร อันนี้มันสามารถที่จะ ตัด เฉือน แทง นะครับได้ และทำได้ดี นะครับ แต่ในส่วนของ karambit เอง การแทง จะทำไม่ค่อยได้เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อเกี่ยว นะครับเพราะฉะนั้นการแทงเนี่ยมันจะทำได้ไม่ดี เวลาเรา เฉือนจะทำได้ดีมากจริงๆลักษณะของมันเนี่ยถูกออกแบบมาจากเคียวเกี่ยวข้าว ในสมัยโบราณเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาออกแบบมาให้มันมาเป็นตะขอเพื่อให้เมื่อเราจับรวบก็จะเฉือนได้สะดวก แต่ มีดในลักษณะนี้ จะทำได้ทุกอย่าง ตัด นะครับเฉือน แทงนะครับ <coughs> นะ ตัดนะครับเฉือน แทงนะครับทำได้ทุกอย่างนะ มันมีความ นะครับ คล่องตัว หรือเราจะจับจะถือแบบ karambit ก็ทำได้ไม่ยากเห็นไหม ใช้ให้มันชินนะครับนะจับเฉือนแทงทำให้มันชินนะครับ เกี่ยวได้นะครับเฉือนได้ แทงได้ไม่ถนัดก็เปลี่ยนได้สะดวกนะ แก้ไขก็สะดวกนะครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับก็ ไม่ได้ยากอะไร ในส่วนของการจับการถือแล้วก็ในส่วนของการแก้ไขเมื่อมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการจับการถือนะครับเวลาเราปลดอาวุธมาแล้วบางครั้งมันอาจจะออกมาในลักษณะ อย่างนี้ บางครั้งมันอาจจะออกมาในลักษณะอย่างนี้เหมือน karambit นะครับเหมือน karambit เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ การใช้งานของมันนะ โดยหลักจำง่ายๆคมของมีดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนท้องส่วนปลาย ต้องหันออกข้างนอก นะครับต้องหันออกข้างนอก เสมอ นะครับแต่เมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในบางกรณี นะในมืออาชีพเนี่ยข้อสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้เรียกข้อผิดพลาดนะครับเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้และสามารถแก้ไขได้นะครับ นะตวัดออก นะครับเห็นไหมอยู่ลักษณะนี้ ตวัดออก นะครับแล้วเลือกเอาว่าเราจะจับแบบไหนแบบ karambit ก็ ย้อนกลับ นะครับนะ ตวัดออกแล้วถือแบบมีดใบ ตายนะครับเห็นไหม ก็สามารถทำได้ ไม่ยากหรือถือแบบสองสไตล์ ก็ใช้ได้อันนี้ก็จะถือแบบ karambit ส่วนอันนี้ก็จะถือแบบมีดใบตายทั่วไปนะครับเป็นต้นเห็นไหม ในการต่อสู้มันก็จะเปลี่ยนกาดซ้ายกาดขวากาดซ้ายกาดขวาอย่างนี้เป็นต้นนะครับตามลักษณะของการใช้ งาน นะครับ ไม่ต้องกังวลอ่ะสรุปให้ดู เวลาคมมันหันเข้าหาตัวนะครับ ให้หนีบกริปอย่างนี้ นะครับกริปอย่างนี้เห็นไหมอย่าไปกำ กริปนี้สบายๆหลวมๆ ตวัดออก นะครับ แล้วเลือกเอาว่าจะถือแบบไหนแบบ karambit ก็ย้อน เห็นไหมก็ย้อนกลับมานะ ถือแบบมีดใบตาย Dagger ก็วนไปข้างหน้า ลองฝึกดูครับไม่ยาก โอเคนะครับถ้าในส่วนของ เอ็น ซี Thailand เองเนี่ย นะครับในช่อง NAKZOOH ถ้าต้องการจะดูคลิปสั้นๆนะครับว่าสไตล์การสอนหรือเทคนิคอะไรต่างๆเป็นยังไงก็ดูให้ให้ดูคลิปสั้นแต่ถ้าต้องการจะดูเพื่อให้ได้ความรู้ก็ให้ดูคลิปยาวจากช่อง NAKZOOH นั่นแหละครับ นะการให้ข้อมูลก็จะชัดขึ้นโอเคโชคดีครับทุกคน นะ